กระดานซื้อขายแลกเปลี่ยน crypto Upbit เตือนกรณี USDD หลุด peg ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น หวั่นซ้ำรอยกรณี Luna UST เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง Upbit กระดานเทรด crypto ของเกาหลีเตือนนักลงทุนให้ระวังการลงทุนใน Tron TRX รับกรณี USDD หลุด peg หลังผ่านไปแล้ว หนึ่ง วันแต่สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น หวั่นเหตุการณ์ดังกล่าวจะซ้ำรอยกับวิกฤต Luna UST ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน Upbit ผู้ให้บริการซื้อขาย cryptocurrency ที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ได้ออกมาประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ เตือนการลงทุนใน Tron TRX จากเหตุการณ์ USDD หลุด peg ในขณะนี้เราได้กังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การหลุด peg ของ USDD และ USDN ที่ราคาไม่เป็นไปอย่างปกตินี่จึงอาจมีความเป็นไปได้ที่จะส่งผลกระทบต่อราคาของ TRX และ Wave ที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับ Stablecoin ข้างต้น ผู้ใช้งานจึงควรที่จะระมัดระวังในการลงทุน TRX และ Wave ในขณะนี้โดย USDD เป็น Stablecoin ใหม่แกะกล่องจาก Tron DAO บริษัทเบื้องหลัง Tron TRX ได้เปิดตัวไปแล้ว เมื่อช่วงไม่กี่เดือนก่อนที่อ้างจะเป็นเหรียญ Stablecoin ที่เร็วที่สุด ค่าธรรมเนียมถูกที่สุด และมีความเป็น Decentralized มากที่สุดอย่างไรก็ตามตั้งแต่เช้าวันที่ สิบสาม มิถุนายนก็พบว่าราคาของ USDD ได้หลุดจากการตรึงราคาเหรียญกับดอลลาร์สหรัฐ หลุดลงมาจาก หนึ่ง ดอลลาร์สู่พื้นที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ดอลลาร์ ดิ่งต่ำลดลงมาลบ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ควรจะเป็น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับ Stablecoin โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญจากโปรเจกต์ของ Tron อย่างที่นักลงทุน crypto ทุกคนทราบดีวิกฤต Terra อีเวนต์ใหญ่ crypto ประจำปีก็เพิ่งผ่านพ้นไปได้ไม่นาน เหตุที่ทำให้เหรียญพื้นฐานดีอย่าง Luna และ Stablecoin อันดับที่ สี่ ในขณะนั้น อย่าง UST ต้องสิ้นมูลค่าภายในชั่วข้ามคืน ซึ่ง USDD ของ Tron นั้นก็ยังมีระบบการทำงานแบบอัลกอริทึม Stablecoin คล้ายกับ UST อีกด้วยอย่างในกรณีของ UST ก็เริ่มต้นจากการหลุด peg ในปริมาณน้อยๆ เช่นเดียวกัน จากนั้นจึงตามมาด้วยการดิ่งตัวลงอย่างหนักของราคา จึงทำให้นักลงทุนกังวลว่าสุดท้ายแล้ว USDD จะพบจุดจบเช่นเดียวกับ USDT หรือไม่ และต้องจับตามองกันต่อไปว่าสถานการณ์การหลุด peg จะดีขึ้นหรือย่ำแย่ลงไปกว่านี้